สวัสดีค่ะยายจอยสวีเดนจ้า ได้เห็ดแล้วเด้อจ้าเด้อบ้านนี้สิเมื่อบ้านบ้านนี้จ้ากำลังขับรถเมื่อบ้าน ออกมาทางเส้นนี้เส้นเก่า เส้นนี้จ้า ต้นไม้ งามงามเห็นบ่ มองนี่ก็เป็นที่ของทหารนี่จ้ะ Stanna bilen.
Jag stannar här.
Stanna
Va? Längre bort.
เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อกำลังบอกพ่อใหญ่ จอดรถกัน
Jag stannar här.
เดี๋ยว ยายจอยสิให้เบิ่งอันหนึ่งมื้อนี้ยายจอยไปเก็บ เห็ด
Vad ska du göra?
ยายจอยสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งเอ้ย เหยียดแข้งเหยียดขาเกิน เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งอันหนึ่งได้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายจอยได้เห็ด ยายจอยสิให้เบิ่งอันหนึ่งได้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งเห็ด ยายจอยเก็บเห็ดมื้อนี้ยายจอยไปเก็บเห็ดมื้อนี้ป่านี่ล่ะเนี่ยของทาง ใส่ถุงบ่มีถังมา ใส่ถุงจ้า ผลงานมื้อนี้ของยายจอย มาบ่โดนหรอกจ้ะ นี่ ได้เยอะเหมือนกันนะ เห็ดยายจอยนี่เห็ด เก็บมื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ ยายจอยเก็บมื้อนี้ ถุงหิ้ว นี่ยายจอยมาป่านี่ นี่ มาป่านี่ล่ะจ้ะเนี่ย เห็นบ่เห็นต้นไม้บ่จ้างามเด้อจ้ะ เห็นบ่ มันมีอันนี้เฮียน อันนี้นำ เอาพ่อหอมปากหอมคอจ้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้า เมื่อบ้านเกินบาด